เรามีข้อมูลชุดหนึ่งที่พอได้อ่านแล้วก็เอ่อเจอเรื่องที่น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะ
คือเรากำลังจะพูดถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่กำลังจะก้าวเข้ามาเป็นบุคลากรด่านหน้าด้านสาธารณสุขของประเทศ
อืม
พวกเขามีใจที่แบบพร้อมสู้เต็มร้อยเลย อยากเรียนรู้อยากพัฒนาตัวเองแบบสุด
ค่ะ ฟังดูดีมากเลยนะคะ
ๆ แต่ข้อมูลกลับชี้ว่าพวกเขากำลังขาดอาวุธที่สำคัญมากชิ้นหนึ่งไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ช่องว่างที่ว่านี้คืออะไร และทำไมมันถึงสำคัญกับอนาคตของพวกเราทุกคน
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้คือ ทักษะที่เรียกว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ lifelong learning
ครับ
ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาในทุกสาขาอาชีพเลย โดยข้อมูลที่เราได้มามาจากงานวิจัยที่ศึกษาเรื่องนี้ในกลุ่มนักศึกษา ทันตสาธารณสุขโดยเฉพาะ
ใช่ครับ ซึ่งคำถามแรกที่ผมอยากชวนคุยเลยก็คือทำไมจู่ๆคำว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิต ถึงกลายเป็นคำที่ได้ยินบ่อยจังในช่วงหลายปีมานี้ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
หนึ่งคือเรื่อง adaptability หรือการปรับตัว เพราะโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ทั้งเทคโนโลยีรูปแบบการใช้ชีวิต
หรือแม้กระทั่งเชื้อโรคใหม่
ใช่ค่ะ ความรู้ที่เรียนจบมาเมื่อ ห้า ปีก่อน วันนี้อาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้วก็ได้ การเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงไม่ใช่ทางเลือกแต่มันคือทางรอด
โอ้โห เข้าใจเลยครับ เหมือนกับว่าเราไม่สามารถใช้แผนที่เก่าเดินทางในโลกใหม่ได้ แล้วข้อที่สองล่ะครับ
ข้อที่ สอง คือ professional standard ค่ะ หรือการรักษามาตรฐานวิชาชีพ
อ๋อ
โดยเฉพาะในสายงานที่เกี่ยวกับชีวิตคนอย่างสาธารณสุข การอัปเดตความรู้ให้ทันสมัยอยู่เสมอเนี่ยคือจรรยาบรรณอย่างหนึ่งเลยนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าเรากำลังมอบการดูแลรักษาที่ดีที่สุดให้กับประชาชน
และข้อสุดท้ายก็คือ
Innovation
นวัตกรรมครับ
เพื่อนำความรู้ใหม่ๆ มาสร้างสรรค์วิธีการส่งเสริมสุขภาพที่ดีกว่าเดิม มีประสิทธิภาพกว่าเดิม ซึ่งทั้งหมดเนี้จะเกิดขึ้นได้เลยถ้าเราหยุดเรียนรู้ ถูกต้องค่ะ มันก็เลยนำมาสู่คำถามสำคัญของงานวิจัยชิ้นนี้ว่า แล้วเราจะวัดความพร้อมในการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้ยังไง ในเมื่อมันดูเป็นเรื่องนามธรรมเหลือเกิน
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือความท้าทาย แต่ผู้วิจัยเขาก็พยายามทำให้มันจับต้องได้มากขึ้น
ยังไงคะ
โดยการสร้างกรอบการวัดผลขึ้นมา ห้า ด้าน เปรียบเสมือนการ checklist สมรรถนะ ห้า อย่างที่คนคนหนึ่งต้องมีเพื่อที่จะเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิตได้จริง
โอเค กรอบ ห้า ข้อนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันจะกลายเป็นเครื่องมือที่เราใช้ไขปริศนาเรื่องช่องว่างที่เราเปิดประเด็นกันไว้ตอนต้น ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่าแต่ละข้อคืออะไร
ๆ ได้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ข้อแรกเลยคือเจตคติ attitude
ครับ
อันนี้เปรียบเหมือนเครื่องยนต์หรือหัวใจเลยครับ คือต้องมีความเชื่อและความเห็นคุณค่าว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีและจำเป็น ถ้าไม่มีใจรักการเรียนรู้ตั้งแต่แรก ข้ออื่นๆ ก็คงไปต่อได้ยาก
เครื่องยนต์ต้องติดก่อน แล้วข้อสองล่ะครับ ข้อ สอง คือลักษณะนิสัยค่ะ ถ้าเจตคติคือเครื่องยนต์ นิสัยก็คือการฝึกซ้อมประจำวัน
อ๋อ
เช่น เป็นคนช่างสงสัย ใฝ่รู้ มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย และที่สำคัญมากคือนิสัยรักการอ่าน มันคือพฤติกรรมที่หล่อหลอมให้เราพร้อมเรียนรู้อยู่เสมอ
เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ข้อสามล่ะครับ
ข้อ สาม คือความสามารถในการเรียนรู้ด้วยตนเอง self-directed อันนี้อยากเปรียบเทียบว่ามันคือการที่เราเป็นโค้ชส่วนตัวให้กับตัวเองค่ะ
โค้ชส่วนตัว
ใช่ค่ะ คือไม่ต้องรอให้ใครมาสั่ง ไม่ต้องรอให้ใครมาป้อน แต่สามารถตั้งเป้าหมายได้เองว่าอยากรู้อะไร แล้วก็วางแผนไปเสาะหาความรู้มาเติมเต็มตัวเองจนสำเร็จ
เหมือนคนอยากวิ่งมาราธอนที่วางแผนซ้อมด้วยตัวเองจนเข้าเส้นชัยได้
นั่นแหละค่ะ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมากครับ แล้วอีกสองข้อสุดท้ายล่ะครับ
ข้อ สี่ คือทักษะและความสามารถ skills ค่ะ ถ้าจะวิ่งมาราธอนก็ต้องมีรองเท้าและอุปกรณ์ที่ดีใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
ทักษะก็เช่นกัน มันคือเครื่องมือพื้นฐานที่ขาดไม่ได้เลย เช่น การอ่านจับใจความ การเขียนสื่อสาร การคิดคำนวณ และที่สำคัญในยุคนี้คือ ทักษะการใช้เทคโนโลยี
ครับ
และข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า คือ ความรู้ความสามารถที่จำเป็น essential knowledge คือความสามารถในการนำความรู้ทั้งหมดที่มีไปปรับใช้ แก้ปัญหาในสถานการณ์จริงได้
เหมือนนักวิ่งที่นอกจากจะซ้อมมาดีแล้ว ยังต้องอ่านเกมในสนามจริงให้ออกด้วย
ถูกต้องค่ะ กรอบ ห้า ข้อนี้ล่ะค่ะ ที่จะเป็นแกนหลักในการวิเคราะห์ของเรา
ชัดเจนมากครับ พอมีกรอบแบบนี้แล้วทำให้เราเห็นภาพเลยว่าจะวัดผลกันอย่างไร ทีนี้พอเขาเอาไม้บรรทัด ห้า ข้อนี้ไปวัดกับกลุ่มตัวอย่าง ซึ่งก็คือนักศึกษาสาธารณสุข สาขาทันตสาธารณสุข หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน
ค่ะ
ผลลัพธ์โดยรวมที่ออกมาเป็นยังไงครับ
ข่าวดีก็คือภาพรวมออกมาค่อนข้างน่าประทับใจเลยค่ะ คะแนนเฉลี่ยความพร้อมในการเรียนรู้ตลอดชีวิตของนักศึกษากลุ่มนี้อยู่ที่ สี่จุดศูนย์ห้า จากคะแนนเต็ม ห้า
สี่จุดศูนย์ห้า
ซึ่งถูกจัดว่าอยู่ในระดับสูงเลยทีเดียว
สี่จุดศูนย์ห้า ถือว่าสูงมากนะครับ แสดงว่าโดยพื้นฐานแล้ว พวกเขามีความพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเจาะลึกลงไปในแต่ละองค์ประกอบที่เราคุยกันเมื่อกี้ คะแนนคงไม่ได้สูงเท่ากันหมดแน่
ถูกเผงเลยค่ะ และตรงนี้คือจุดที่เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้น เมื่อเราแยกดูคะแนนทีละส่วน เราจะเจอกับตัวเอกและจุดอ่อนที่ชัดเจนมาก
ๆอ๋อ
ตัวเอกที่ได้คะแนนสูงสุดคือด้านเจตคติ attitude หรือเครื่องยนต์ที่เราคุยกัน
แต่เท่าไหร่ครับ
ได้คะแนนไปสูงถึง สี่จุดสี่ห้า คะแนนเลยค่ะ
สี่จุดสี่ห้า
สูงโดดออกมาเลยนะคะ แสดงว่าเรื่องทัศนคติ เรื่องใจนี่คือหายห่วงเลย
หายห่วงจริงๆฮะ ข้อมูลเจาะลึกลงไปอีกว่า มีนักศึกษาถึง หกสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์หรือเกิน สอง ใน สาม
ค่ะ
ที่เห็นด้วยอย่างยิ่งว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นต่อชีวิต
โอ้โห
และอีก หกสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ก็เห็นด้วยอย่างยิ่งว่าการเรียนรู้จะนำไปสู่ความสำเร็จ นี่คือตัวเลขที่น่าทึ่งมาก มันบอกเราว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปบิวพวกเขาแล้วอ่ะ พวกเขามีแรงผลักดันจากข้างในที่แข็งแรงมากอยู่แล้ว สุดยอดเลยครับ นี่คือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลย เพราะทัศนคติแบบนี้เป็นสิ่งที่สอนกันได้ยากมาก
อืม
ในทางทฤษฎีแล้ว คนที่มีเครื่องยนต์ที่ทรงพลังขนาดนี้ ก็น่าจะไปได้ไกลมาก เอาละครับ ในเมื่อเราเจอจุดแข็งที่สุดแล้ว คราวนี้มาถึงคำถามสำคัญ อะไรคือจุดที่ได้คะแนนน้อยที่สุดครับ
จุดที่ได้คะแนนน้อยที่สุดก็คือด้านทักษะและความสามารถ skills ทักษะ หรือรองเท้าและอุปกรณ์ของเรานั่นเองค่ะ ได้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสอง คะแนน
สามจุดเจ็ดสอง ถ้าเทียบกับเจตคติที่ได้ สี่จุดสี่ห้า เท่ากับว่ามีช่องว่างหรือแกปอยู่ถึงลบ ศูนย์จุดเจ็ดสาม คะแนน
ใช่ค่ะ
นี่ไม่ใช่ความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ แล้วนะครับ มันเหมือนเรามีนักแข่งที่หัวใจเป็นนักสู้ระดับโลก แต่กลับได้อุปกรณ์ที่ไม่พร้อมเท่าที่ควรจะเป็น
ภาพนั้นเลยค่ะ
แล้วพอจะระบุได้ไหมครับว่า ในบรรดาทักษะทั้งหมด อะไรคือปัญหาใหญ่ที่สุด
ระบุได้ชัดเจนมากค่ะ เพราะข้อมูลชี้เป้าไปที่จุดเดียวกันอย่างพร้อมเพรียง นั่นก็คือกำแพงภาษา
กำแพงภาษา
โดยเฉพาะทักษะภาษาต่างประเทศค่ะ
ข้อมูลมันแสดงให้เห็นภาพชัดขนาดไหนครับ
ชัดมากจนน่าตกใจเลยค่ะ เมื่อถามถึงความมั่นใจในทักษะภาษาไทย มีนักศึกษา สามสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ตอบว่าเห็นด้วยในระดับมากที่สุดว่าตนเองมีทักษะดี
ครับ ก็สมเหตุสมผล
ใช่ค่ะ แต่พอเปลี่ยนคำถามเป็นทักษะภาษาต่างประเทศเท่านั้นละค่ะ ตัวเลขคนที่เห็นด้วยในระดับมากที่สุดลดฮวบลงมาเหลือเพียง
เหลือแค่ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์เองเหรอครับ
แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ จาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์นี่คือหายไปเกือบ สี่ เท่าเลยนะ
ค่ะ
โอ้โห นี่คือช่องว่างที่ชัดเจนและใหญ่มากจริง
ใช่ค่ะ และนี่คือหัวใจของปัญหาที่น่ากังวล เพราะในโลกยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะในแวดวงวิชาการและสาธารณสุข องค์ความรู้ใหม่ๆ งานวิจัยที่ล้ำสมัย
ๆ อืม
หรือนวัตกรรมทางการแพทย์ส่วนใหญ่ถูกตีพิมพ์และเผยแพร่เป็นภาษาอังกฤษแทบทั้งสิ้น
ผมเริ่มเห็นภาพผลกระทบแล้ว หมายความว่าต่อให้พวกเขามีใจอยากจะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ แค่ไหน แต่ถ้าความรู้เหล่านั้นอยู่ในรูปแบบของภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ พวกเขาก็อาจจะเข้าไม่ถึง หรือเข้าถึงได้ช้ากว่าที่ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่ามีงานวิจัยชิ้นใหม่จากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก ค้นพบเทคนิคการป้องกันฟันผุในเด็กแบบใหม่ ที่ได้ผลดีกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
และประหยัดค่าใช้จ่ายกว่าเดิมด้วย งานวิจัยนั้นถูกตีพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าบุคลากรด่านหน้าของเราไม่สามารถเข้าถึง อ่านและทำความเข้าใจงานวิจัยชิ้นนั้นได้อย่างรวดเร็ว
อือหือ
มันหมายถึงโอกาสที่เด็กไทยจะได้รับบริการที่ดีขึ้นก็จะช้าลงไปด้วย มันคือต้นทุนค่าเสียโอกาสทางสุขภาพของคนทั้งประเทศเลยนะคะ
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของทักษะส่วนบุคคลแล้ว แต่มันส่งผลกระทบเป็นบนกว้างในระดับประเทศได้เลย
จริงค่ะ คำถามคือทำไมช่องว่างนี้มันถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ มันเป็นเพราะระบบการศึกษาของเราหรือเปล่าที่อาจจะเน้นสอนไวยากรณ์เพื่อการสอบ มากกว่าการใช้งานจริง
ประเด็นนั้นมากขบคิดมากค่ะ แม้งานวิจัยจะไม่ได้เจาะลึกถึงสาเหตุ แต่ก็เป็นข้อสันนิษฐานที่มีเหตุผลมาก ว่าอาจจะเกิดจากการขาดโอกาสในการใช้ภาษาอังกฤษในบริบทที่สื่อความหมายจริง
อืม ทำให้ความมั่นใจในการใช้งานจริงค่อนข้างต่ำ ซึ่งมันก็ย้อนกลับมาตอกย้ำภาพนักสู้ที่มีอาวุธไม่ครบมือได้อย่างชัดเจนมาก
ๆ เป็นภาพที่น่ากังวลจริง ๆ ครับ ทีนี้ผู้วิจัยเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมครับ เขาได้ลองตรวจสอบปัจจัยอื่น ๆ ด้วยอย่างเช่น เรื่องเพศ มีผลต่อความพร้อมในการเรียนรู้บ้างไหม
มีการตรวจสอบค่ะ และผลก็น่าสนใจมาก คือแทบไม่มีความแตกต่างกันเลย
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ คะแนนเฉลี่ยของนักศึกษาชายอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งแปด ส่วนนักศึกษาหญิงอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สาม ซึ่งเมื่อทดสอบทางสถิติแล้วถือว่าไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ
ก็เป็นการยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเพศสภาพ ความพร้อมในการเรียนรู้มีอยู่เท่า ๆกัน
ถูกต้องค่ะ
และอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมอยากรู้มากเลยคือเรื่องชั้นปี ผมเดาว่านักศึกษาปี สี่ ที่ใกล้จะจบแล้ว ก็น่าจะมีความพร้อมสูงสุด ส่วนปีหนึ่งก็น่าจะน้อยที่สุดแบบนี้หรือเปล่าครับ
นั่นเป็นสมมติฐานที่สมเหตุสมผลมากเลยค่ะ แต่ข้อมูลที่ออกมากลับทำให้เราต้องแปลกใจอีกครั้ง
อ้าวไม่เป็นอย่างที่คิดเหรอครับ
ไม่เลยค่ะ กราฟที่ออกมาแสดงให้เห็นว่า คะแนนของนักศึกษาทั้ง สี่ ชั้นปีค่อนข้างคงที่และเกาะกลุ่มกันมาก
จริงเหรอครับ
ปี หนึ่ง ได้คะแนนเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด ปี สอง ขยับขึ้นเป็น สี่จุดศูนย์เก้า ปี สาม ได้ สี่จุดศูนย์ห้า และปี สี่ อยู่ที่ สี่จุดศูนย์เจ็ด
โห
จะเห็นว่าตัวเลขแทบไม่แตกต่างกันเลยตลอด สี่ ปี
เฮ้ย อันนี้ผิดคาดผมมากจริง ๆ มันแปลว่าอะไรครับ การที่คะแนนมันนิ่ง ๆ แบบนี้
อืม
ถ้าจะมองในแง่ดีก็อาจจะบอกว่านักศึกษามีมาตรฐานที่ดีมาตั้งแต่ปีแรก และรักษามันไว้ได้
ใช่ค่ะ นั่นคือการตีความในมุมบวก ซึ่งสะท้อนว่าหลักสูตรสามารถรักษาคุณภาพของนักศึกษาไว้ได้คงที่
แต่ผมขออนุญาตลองมองอีกมุมได้ไหมครับ
เชิญเลยค่ะ
การที่คะแนนมันนิ่งสนิทแบบนี้ มันอาจจะแปลว่าตลอด สี่ ปีของการเรียนในมหาวิทยาลัย แทบไม่ได้ช่วยพัฒนาความพร้อมในการเรียนรู้ตลอดชีวิตของพวกเขาให้เพิ่มขึ้นเลยก็ได้หรือเปล่าครับ
อือฮึ
คือเข้ามาด้วยคะแนนเท่าไหร่ ก็จบออกไปด้วยคะแนนเท่านั้น แบบนี้มันน่าจะเป็นสัญญาณที่น่ากังวลมากกว่าน่าดีใจไหมครับ
เป็นการตั้งคำถามที่เฉียบคมมากค่ะ และเป็นอีกด้านของเหรียญที่ต้องนำมาพิจารณาอย่างจริงจังเลยว่า นี่คือความสำเร็จในการรักษามาตรฐาน หรือคือความล้มเหลวในการต่อยอดพัฒนากันแน่
ครับ
ซึ่งข้อมูลชุดนี้ก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ นี้ไว้ให้สถาบันการศึกษา ต้องกลับไปทบทวนบทบาทของตัวเองว่า จะทำอย่างไรให้ สี่ ปีในรั้วมหาวิทยาลัย สามารถยกระดับทักษะเหล่านี้ให้สูงขึ้นไปอีกได้
น่าคิดมากครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกข้อมูลในแต่ละส่วนกันมาอย่างเข้มข้น ตอนนี้เรามาลองสรุปภาพรวมทั้งหมดที่ได้จากการไขปริศนาครั้งนี้กันดีกว่า ซึ่งผมว่ามันสรุปออกมาได้เป็น สาม ประเด็นหลักๆ เลย
เชิญเลยค่ะ
ประเด็นแรกผมขอเรียกว่า mindset is ready คือหัวใจของพวกเขาพร้อมมาก ด้วยคะแนนเจตคติที่สูงถึง สี่จุดสี่ห้า พวกเขามีแรงจูงใจจากภายใน และพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ อยู่เสมอ
เห็นด้วยค่ะ ประเด็นที่ สอง ก็คือ independent learners หรือผู้เรียนรู้ที่เป็นอิสระ
ครับ
พวกเขามีความสามารถในการเป็นโค้ชให้ตัวเองได้ดี ด้วยคะแนน สี่จุดหนึ่งสอง สามารถบริหารจัดการการเรียนรู้ของตัวเองได้ ไม่ต้องรอให้ใครมาสั่ง
และมาถึงประเด็นสุดท้ายซึ่งเป็นเหมือนบทสรุปและจุดคลี่คลายของเรื่องทั้งหมด นั่นก็คือ the skill gap
อืม
หรือช่องว่างทางทักษะที่มีกำแพงภาษาเป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่ที่สุด มันคือจุดอ่อนที่ชัดเจนและต้องการการแก้ไขอย่างเร่งด่วนที่สุด
เป็นการสรุป สาม ประเด็นที่ครอบคลุมและเห็นภาพชัดเจนมากค่ะ เรากำลังเห็นภาพของคนที่มีความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยม แต่เครื่องมือที่จะพาความตั้งใจนั้นไปให้ถึงจุดหมายยังต้องได้รับการพัฒนาเพิ่มเติม
ใช่เลยครับ มันคือภาพของอนาคตบุคลากรสาธารณสุขไทย ที่มีpassion มีความรับผิดชอบสูง แต่พวกเขากำลังจะก้าวออกไปสู่โลกกว้าง โดยมีfirewall ที่มองไม่เห็นกั้นพวกเขาออกจากองค์ความรู้ที่เป็นสากล
อืม
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วคนที่อาจจะได้รับผลกระทบมากที่สุด ก็คือประชาชนอย่างพวกเราทุกคน
เป็นบทสรุปที่ชวนให้ต้องขบคิดต่ออย่างยิ่งเลยค่ะว่า รากฐานทางความคิดที่แข็งแกร่งขนาดนี้ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและเป็นทุนเดิมที่ดีมาก แต่โจทย์ใหญ่ต่อไปของสังคมและระบบการศึกษาคือ
คือ
เราจะทลายกำแพงและเติมเต็มช่องว่างทางทักษะนี้ได้อย่างไร เพื่อให้พวกเขาสามารถก้าวไปเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิตในโลกไร้พรมแดนอย่างแท้จริง
ครับ
และจากการคุยกันทั้งหมดนี้ มันทำให้ผมเกิดคำถามสุดท้ายขึ้นมาในใจนะ
คำถามอะไรครับ
คืองานวิจัยชิ้นนี้มุ่งเน้นไปที่สาขาทันตสาธารณสุข ซึ่งก็เป็นภาพสะท้อนของวงการหนึ่ง แต่ผมอดคิดไม่ได้ว่า หรือนี่อาจจะเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็ง เป็นภาพแทนของปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น
น่าสนใจครับ
ถ้าเราลองเอาไม้บรรทัด ห้า ข้อนี้ ไปวัดกับนักศึกษาในสาขาอื่น ๆ บ้างล่ะครับ วิศวกรรมศาสตร์ นิติศาสตร์ หรือแม้กระทั่งสายศิลปกรรมศาสตร์ เราจะเจอกับรูปแบบที่คล้าย ๆ กันนี้ไหม
อืม
คือคนรุ่นใหม่ที่มีใจที่พร้อมลุยสุดๆ แต่กลับมีช่องว่างทักษะในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป และถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง มันกำลังบอกอะไรเรา เกี่ยวกับการออกแบบระบบการศึกษาของประเทศในภาพรวมที่เราอาจจะต้องกลับมาทบทวนกันใหม่อย่างจริงจังตอบต่อไป ว่าเราจะสร้างเครื่องมือที่ดีพอให้กับคนที่มีใจที่พร้อมจะเรียนรู้ได้อย่างไร